สวัสดีค่ะ พบเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องเกษตรมือใหม่นะคะ วันนี้เราก็จะพามาแกะเคี่ยวปลาหมึกนะคะ ปากปลาหมึกนะคะ นี่ค่ะ ที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ ก็จะหน้าตาสวยๆอย่างนี้นะคะ จะทำยังไงให้เมือกเขาไม่เยอะนะคะ เวลาเราย่างแล้วก็จะย่างง่ายนะคะ ก็มีวิธีทำง่ายๆนะคะ นี้เราจะนำเสนอเพื่อนๆนะคะ ค่ะ ตรงนี้เราเสียบไม้เสร็จแล้วนะคะ ค่ะ หน้าตาก็จะอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะทำนะคะ ก็หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะคะ จะเป็นแพ็คนะคะ แพ็คตรงนี้จะอยู่ที่แปดโลครึ่งนะคะ ปากรุ่นนี้รู้สึกว่าจะสวยนะคะ เนื้อนุ่มไม่ไม่เหนียวนะคะ สีขาวสวยด้วยนะคะ เวลาที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ เวลาเราหมักขายนี่สวยมากๆเลยนะคะ นะคะ จะมี ปากเล็กปากใหญ่นะคะ เดี๋ยวเรารอให้เขาอ่อนตัวลงนะคะ เดี๋ยวเราค่อยแกะนะคะ วันนี้เราก็ทำปลาหมึกหลายอย่างนะคะ เราก็จะแช่ไว้นานหน่อยนะคะ ถ้าปกติถ้าเพื่อนๆทำอย่างเดียวนี้ก็รอให้เขาอ่อนตัวลงนิดนึง แค่พอแกะเคี่ยวออกได้ก็ทำได้เลยนะคะ จะได้ไม่เสียเวลานะคะ ค่ะ เราจะสังเกตง่ายๆนะคะ ตรงเขี้ยวเขาตรงที่งอๆนะคะ เขาจะชี้ขึ้นมาหาเรานะคะ แล้วเราก็ใช้มีดกรีดเลยนะคะ เราใช้มืออีกข้างหนึ่งช่วยนะคะ เรากดๆหน่อยเขาก็จะออกแล้วนะคะ เขี้ยวของเขานะคะ ค่ะ เราก็ใช้มีดขูดๆอย่างนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ เมือกเขาก็จะออกมาด้วยนะคะ แล้วก็จะมีตรงนึงนะคะ ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ เราจะหั่นทิ้งนะคะ นี่ค่ะ เพราะว่าเมือกเขารู้สึกว่าจะออกจากตรงนี้นะคะ เพื่อนๆมือใหม่ก็ลองทำได้นะคะ จะช่วยได้เยอะเลยล่ะค่ะ ถ้าเจอชิ้นตรงนี้แบบนี้เราก็หั่นทิ้งนะคะ ค่ะ ตรงงอๆจะชี้ขึ้นมาหาเรานะคะ อีกเขี้ยวตรงนึงก็จะหลบอยู่ข้างในนะคะ จะอยู่ข้างบนเรานะคะ นี่ค่ะ เราจะใช้มือกดนิดนึงก็จะออกแล้วนะคะ เวลาเรากรีดเราผ่าเราไม่ต้องผ่าไปจนหมดนะคะ เราผ่าแค่เอาเขี้ยวออกมาได้นะคะ ปลาหมึกเราเวลาเราปั่นเด้งจะได้สวยนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้เราก็ตัดทิ้งเหมือนเคยนะคะ เราก็เคี่ยๆเมือกเขานะคะ เมือกเขาออกนะคะ ก็ถือว่าใช้ได้นะคะ ทำแบบนี้ก็ เมือกจะเหลือไม่เยอะนะคะ ถึงจะมีบ้างนะคะ นี่ค่ะ ตรงงอๆอย่างนี้จะขึ้นข้างบนนะคะ จะชี้มาหาเรานะคะ เพราะว่าถ้าเราไปหั่นฝั่งข้างหลังนะคะ มันจะไม่ได้ทรงนะคะ ปากเราก็จะไม่สวยด้วยนะคะ ตรงนี้เราก็เขี่ยออกด้วยนะคะ ตรงกลางๆตรงนี้เราก็จะ หั่นทิ้งด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเราย่างไปนะคะ ตรงนี้เขาจะไม่แห้งนะคะ เราจะดูเหมือนไม่สุกสักทีนะคะ แต่ถ้าเวลาย่างนะคะ เพื่อนๆต้องใช้ไฟร้อนมากเลยนะคะ ถ้าไฟไม่ร้อนนี่ปลาหมึกปากนี่จะสุกยากเลยนะคะ ถ้าใครมีแก๊สก็จะดีนะคะ เพราะว่าเราเร่งไฟได้นะคะ แต่สำหรับถ่านนี้ต้องเติมให้เต็มเตาแล้วก็ร้อนอยู่เสมอนะคะ นี่ค่ะ ออกง่ายๆเลยนะคะ ทำไม่ยากเลยนะคะ รุ่นนี้สวยมากเลยนะคะ สำหรับปากนะคะ เนี่ย ตรงนี้ก็หั่นทิ้งมันเคยนะคะ แต่ปากนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะคะ กำไรก็ใช้ได้นะคะ ไปขายก็ คนก็นิยมนะคะ ค่ะ ตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ วันนี้เราจะใส่เกลือให้ดูนะคะ เกลือนี้เราใส่อยู่ที่สามขีดนะคะ สำหรับแปดโลครึ่งนะคะ เกลือนี้ก็จะเป็นเกลือที่เราใช้กินนี่แหละค่ะ ถ้าเราใช้เกลือเป็นเม็ดนี่เขาจะมันนะคะ ลื่นมือนะคะ แต่ถ้าเราใส่เกลือตรงนี้ เขาจะ เหมือนจะสะอาดกว่ากันนะคะ นะคะ เวลาที่เราปั่นนะคะ เราจะต้องกางนิ้วด้วยนะคะ เพื่อนๆ นี่ค่ะ กางอย่างนี้นะคะ กวาดไปนะคะ วนไปซ้ายขวาได้หมดเลยนะคะ น้ำนี้เราก็ใส่พอประมาณนะคะ ถ้าใส่เยอะเกินนี้ก็จะเด้งช้า บางทีก็ไม่เด้งเลยนะคะ เราใส่พอดีพอดีนะคะ นะคะ เรากางช่วยด้วยนะคะ กวาดให้ทั่วๆนะคะ ทั่วๆก้นกะละมังนะคะ แต่เวลานี้เราไม่ได้กำหนดนะคะ เพราะว่าบางคนก็จะเด้งช้าเด้งเร็วไม่เท่ากันนะคะ ก็แล้วแต่การ ความเร็วของเราหรือว่าการปั่นของเรานะคะ เราจะกำหนดเวลาไม่ได้นะคะ แต่ก็น่าจะไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะคะ ส่วนมากเราไม่ได้จับเวลานะคะ เราจะไปซ้ายไปขวาได้หมดเลยนะคะ นี่ค่ะ ตอนตอนนี้ก็เด้งแล้วนะคะนะคะ หน้าตาก็จะสวยอย่างนี้เลยนะคะ เมือกของเขาเราก็จะมองไม่ค่อยเห็นแล้วนะคะ ถ้าเราแกะตะเคี่ยวออกอย่างเดียวนี้ เมือกเขาจะเต็มไปหมดเลยนะคะ เวลาเราย่างนี่ย่างลำบากมากเลยนะคะ เริ่มสวยแล้วใช่ไหมคะ ก็ใช้ได้แล้วล่ะค่ะ ถ้าเราเด้งขนาดนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆปั่นไปก็ดูไปด้วยนะคะ ถ้าเห็นเขาเด้งใหม่ๆนี้เราอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพอนะคะ เพราะว่าบางทีเขาคืนตัวนี้เวลาเราไปเสียบไม้จะไม่สวยนะคะ เวลาที่เราไปโชว์ขายนะคะ เขาจะแฟบลงเหี่ยวลงเลยนะคะนะคะ เดี๋ยวเราก็จะล้างน้ำประมาณ สองสาม น้ำนะคะ เพราะว่าเกลือจะอยู่ข้างในซอกนี้เยอะเลยนะคะ ไม่เหมือนตัวกับไม้ละห้าบาทของเรานะคะ ตรงนี้เขาจะ น้ำเขาจะเข้าแล้วจะออกยากนะคะ จะติดทนนานนะคะ สำหรับใครที่ขายวันนี้ก็ต้องล้างเยอะๆหน่อยนะคะ แช่น้ำเวลาเราเสียบเยอะๆนะคะ ถ้าขายพรุ่งนี้ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเขาก็จืดออกเองนะคะ รสชาติเขาก็จะจืดไปเลยนะคะ ถ้าเด้งขนาดนี้แล้วไม่ยุบนะคะ นี่ค่ะ ที่เราใส่น้ำแข็งเสร็จแล้วนะคะ ลืมบอกไปนะคะ เวลาที่เราปั่นนะคะ เราจะใส่น้ำแข็งสักถ้วยสองถ้วยก็ได้นะคะ ความเย็นเผื่อเราได้ปั่นนานนะคะ เขาก็จะได้สวยเหมือนเดิมนะคะ ถ้าเขาเจอน้ำแข็งแล้วเขาก็จะยิ่งยิ่งเด้งสวยดีนะคะ ใช้ได้เลยนะคะ เนื้อเขาไม่เหนียวนะคะ ลูกค้าก็ชอบนะคะปลาหมึกรุ่นนี้ปากปลาหมึกนะคะ นะคะที่เราเสียบเสร็จแล้วนะคะ ตัวไหนที่ใหญ่หน่อยเราก็มาผ่านะคะ เพราะว่าจะได้ย่างเสร็จเร็วแล้วก็ เราจะเสียบอยู่ที่ หนึ่ง หัวครึ่งนะคะ บางทีที่ ไม่ใหญ่เท่าไหร่เราก็เสียบสองหัวนะคะ สองปากนะคะ ตัวนี้จะย่างสุกเร็วนะคะ อันไหนที่ ปากเล็กๆหน่อยแล้วก็จะเสียบตามนะคะ ราคานี้เราไม่กำหนดกฎเกณฑ์ตายตัวนะคะ แล้วแต่พื้นที่ใครขายได้ราคาดีก็แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ ของเราขายได้อยู่ที่ไม้ละยี่สิบบาทนะคะ ถ้าขายเกินนี้ก็จะขายยากนะคะ แต่กำไรเราก็ถือว่าใช้ได้นะคะ เพราะว่าต้นทุนก็ไม่แพงเท่าไหร่นะคะ เราก็ขายคะกันไปกับตัวอื่นนะคะ เราไม่ได้ขายตัว นี้ตัวเดียวนะคะ เราได้กำไรอย่างละเล็กละน้อย แล้วก็ได้เพิ่ม รวมกันนะคะ น้ำแข็งนี้เราอย่าให้ขาดนะคะ ถ้า ความเย็นไม่พอนี้ปลาหมึกเราจะเป็นสีม่วงนะคะ ก็ฝาก ติดตามด้วยนะคะ ถ้ามีอะไรใหม่ๆเราจะ นำเสนอให้ดูนะคะ ส่วนตัวนี้เราก็ลองไปใช้แล้วนะคะ ก็ถือว่า ดีนะคะ เมือกก็ไม่เยอะนะคะ เหมาะสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่กำลังหัดขายนะคะ มีความสุขกันทุกคนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ให้กำลังใจกันทุกคนทุกงานทุกสายอาชีพนะคะ สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ